สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีกาเงียดีตอนฮับทุกท่านเข่าซูสองของบ่าวลีคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้เฮาก็ได้ยูน้ำกันพร้อมหน้าพร้อมตาคือเก่าตอนเศร้าๆยูที่เมืองอ่าซําเหนือแข่งหัวพันอ่ะทุกคนเนาะกาพอดีว่าเมื่อนี้เขาตื่นเศร้ามาฮะกาคือเก่าคือเดิมเนาะ ต้องเดินด้้วยทองจะได้ไปซอกกินข้าวกินน้ำนาะทุกคนเนาะแม่แล้กันเขาปัจจุบันเฮาอยู่ที่ตลาดเมืองซ้ำหนึ่งทุกคนเนาะตลาดเมืองซ้ำตลาดเมืองซ้ำหนึ่งนาะนี่เนาะคู่คิวเคยมาตลอดนะแต่เพื่นเพื่าตลอดเฮาเฮาเคยมาเลยมล้ะน่าจะเป็นครั้งแรกของเฮาเลยแหละนี่นะครั้งแรกของชีวิตเลยคู่ดอยกับเคยมา เคยได้ยินแต่สีเมื่อวานนี่สองคนเ้าหลงทางป้าความเมื่อยโค้ดอยนอนไม่อยากตื่นเลยคิดอะได้ตัดเลยเมื่อคืนดับบาล้าวเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ครั้งแรกในชีวิตเลยแสดงว่ายังบว์ฮอดเทียนอนั่นแหล้วถามว่ามีโอกาสกับต่อไปนี่สิพาเมียมานะำโอ้แบบนั้งนั่งนีเพิ่นเป็นคนที่ว่ามากเลาะมากนั่นแบบนี้นะครับพาเมียมาบ่ฮอดแหละหัวพัน ท่งฮอดเนาะบอดเนาะบอด์แล้วคือเคนเป็นคนบล็อมักเที่ยวมาคนเดียวมีโอกาสที่จะฮอตเห็นหลายบอลหลายนั่นแล้วก็คิดฮอนเมียแต่ว่าบอห์ถูกมาพันในนู่นถามเมียมานำเขาเขาจะไปเห็นไปมากคนเดียวมีมีโอกาสที่จะฮอดโง่โงโง่โง่กันนะบ้ากับใบย่อใบใหญ่กันนะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวมื้อนี้เราจะเข้าไปนะ กินเขาก่อนพอดีว่าอ่ามีปุญญาใจบุญเพิ่นอ่าอยากเลี้ยงเข่าทางสีกิโลเนาะทุกคนเนาะสีคนสีคนอ่าสีคนเนาะสีคนการพอดีมีปุญญาใจบุญเพิ่นว่าอ่าเพิ่นจะเลี้ยงเข่าเนาะฮะก็เลยอ่าเคชดไทยให้ทั้งสองสามคนสี่คนนี่เลื้ยกินอ่าอาหารดีๆจักมือเนาะตามสบายตามใจตามใจเลยเพลินบอกเนี่ยมากันไหนก็ทางกินนั่นเนาะโดยโดยโดยกาโอเคเดี๋ยวเขาเข้าไปซอกอันกินกันเนาะ ตอนนี้ตามผู้คิวบอกเขาเนาะก็คือ,อยุที่ตลาดเมืองซ้ำตลาดเมืองซ้ำหนึ่งนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นบ้อนขายเครื่องหัตถกรรมทุกคน <c oughs> น่สามสหายก็นำพาไปก่อนมีมะพร้าวมะก,กวยเนาะขอบสุด <c oughs> ในตลาดเนาะทุกคนอันนี้ ตายทำฟ้ากันเถอมาทคนลงทางเล่นเลยอทิบได้ลมกันนกินหำมาตัทิทำาลาวกินหำมาตายแล้วคอยอกนาทุกคนน่กินยังกินไก่เหรอกินไก่ระวเนะกคนกินไก่แซบ่แซบอายุนี่บ like ่มีตัที่ว่าให้เขานางกินดีน่ะบ่มีตัห้เขานางกินที เนี่ยไปฉันนะมามาทุกคนให้คู่ดอยน้ำพับเาวปุ๊บงดปั๊บเลยโอ้ตลาดบางองใหญ่นูตลาดบางองใหญ่ทุกคนเลยโอ้มีเตแนแอยากกินวัดเบอร์แซบเนาะสบายดีอยากมานั่งกินอ่ะนะ ไม่ได้อยู่นี่วเขานเานางกินดีๆนมนาไม่นางมีตังอะเป็นอะไรกูคิวากินเลยเนาะอยู่นี่นี่ก็ได้นี่ก็ได้อย่างรอจอดก็มอเรืมากินมาเดียวเลยกรเลือกเลยกรแล้วแต่แล้ว ่เอาเลยสั่งเลยคูคิวอยากกินอะไรคู่ดอยอยากกินอะไรเอาเลยหกสิบพันไหมฮะเป็นบนปากเอาทุก่อนหาทุองก่อนอาหาทุองก่อนเป็นโตเลยบ่ฮึฮะกันแล้วแท้แล้วแท้ความสะดวกเขากระจายซอยหลายๆเดี๋ยวบ่มีเป็นการกระจายไม่กระจุกอันนี้เอาเข่าแล้วก็เอา่ะอ๋อแมนแมนแมน จานสาวพันจานสาวพันเนาะเป็นตรูตัวอะไรเตเนงอันนี้เด้สาวพันอ๋ออันนี้เป็นไก่ลาดเนาะไก่พันอ้มีเตเนงเสนยบ Anh này khẩu hó thay được rồi, một mươi tám, một mươi tám. Còn, còn cái này mới Ăn, ăn cái phân cái là, cái này đấy, ăn lái sáng ăn cái này. Chị ăn Cái này เอาให้คู่ดอยเลือกนะเดี๋ยวเอาเลือกของกินจักเล็กจักหน่อยกันทุกคนอันนี้เอานนีอเป็นเ่านี้สาพันสาพันอเคอเคหาส0บพันเอาพกเนี่ยหาส0บนี่แล้วเอาียได้ไหม คอนเกฟจยเดอแม่เ้อเขามาแล้วเนาะเขาลาจ่ายสิเพือนล่ใจน้ำลังขางู้ดได้ขอละพูดโดยเอามีมีนอามีเนตกับใคกับเขา้อสักหอนอ๋้าหอกับองเพื่อนยังตัมา

ท่าใดครับมาจ้ายเลยคข่าซิเนาะรรขาซจะมีข้าวเอาวะเอาเลยเปอมารั้งมาละมารัวสูีอยวมาสู้กันเลยโอเคจะมีลวกพักกับเชียงนายงวานะกับตงไก่เลอกข้าวตีปลาปลาตีือมอะขอบใจแล้วละอือยเป็น ตืมสินไก่ให้อแซเชียเนาะกาเด้อจะเป๋างาโอ,อ้แลเนียม <laughs> ชื่อหาพันกีบหาพัน <laughs> กีกือจับาลยหาพันกี้่ะมัตัง้ 5, ตงแต่บาทนะแต่บานม่ใช่จังาองเน้าธนเขากินแบบเรียบๆง่ายๆครบทุกคนเย่าจะหน่อยจะหาแม่ค้าจับของอะไรนี้ นะมาแล้วแกงเท่าใดกับแม่สาวนคือม่คือหนดยอันนี้เป็นแกงเครื่งได้มูเอาว้ให้ดำเบาเล่าสด

่าจนะคุกหอลุกต้งให้ให้ดยืนกัออาดูอาหารมีุกคนเพิ่มแต่ในวิี้นแรดูลาอสุดยอเลยครุชุดอาหารหางมูเนาะมีไข่หมูนอปลาไกแตงในมะ้วควายแล้วแบบนะี้ผัก พี่ว่าโอเคขอบคุณมาพอกเนนั้นอเขากินแบบมง่ายๆะล้หลท่นีบาิกินยูานก็เจอจากพี่ว่าอจากมะละตลาด้ไมาเจอะมาทานี้ไปใส่ไปได้กินข้าวน้ำกันได้เลยเด้อมาเ้อกินข้าวน้ำกํากินข้าวได้ไ Hãy subscribe <laughs> cho kênh Ghiền sao mà Để không sao? Lui <laughs> những video hấp dẫn

ามบนเจ็ดหางสบเจ็ดหางสานเลยกูนึกเหนเรียวามกนะบ่มีเนะกได้น้ำพรน้ำหวานานนะวานวานเดี๋ยวดีเนะกินน้ริำังไ Cái này mình ừ. cứ nó lắp việc Bắn cơ Lắp cơ <laughs> việc mình nhìn xấu mưa rồi Nó <laughs> phải ăn <áp> đi Cứ <laughs> <laughs> đi đi rồi đi nữa nhé Mười ba, bữa ba bữa. là Mười ba chưa nữa Tạp quá Áp nắng lắm ทำไปเยอะ15ชิ้นสุอุ่นทำไปเย็นเยอะดำนะพวกอุ่นเี่ไาเปิดเลยครับแต่หมอนั่นมันต้องใช้เวลาอุ่นเครื่องมันประมาณสิบนาทีน่ะอ่าเม่พอปุ๊ไม่ได้ตอนตอนสาวเนี่ยพวกเออเออดเอาไปทำผ้าเอามือไปโท่าห้าร้อยหุ่นหอน เอแล้วปอาแต่ว่าทไปทุกคนเพราะว่ามือสวยยังไม่อยู่ยังโบลเยังไปซื้ออประาณพมสวยอนี้ที่กินเพ้นนะกินนอาสำราทุกคนตอนนี้โอ้โหเติมในนี่แซ่บแล้วนาะแซ่บแซ่บว่าดกินอตอนเดี่ยวปานเลืย่างกันเอันนี้ว้ดไทย่นน่จะปุ่นปน Ba lan là suốt ba bát suốt ba lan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  suốt ba suốt ba lan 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 suốt สามมือมั้งใช่ดูมือเดียวมั้งเนี่ยคนหลังสางมือเลยแล้วตุนตุนน่าเศร้าลยโอเคยิ้มเราทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสอดเสื้อกินเพิ่มเนาะแต่ว่าเราจะเดินทางต่อไปนะใครจะค้อบเป็นตลาดที่ว่ากว้างสมควนทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเขาจะไปสอกซื้ออันกินเอาไว้ไปกินตามทางก่อนทุกคนว่าจะได้อย่างไปกินในมื้อน,นี้เนาะสำหรับเขาเศร้าแท่อิ่มเรียบร้อยเนาะบนท้ายคงกินแต่ี่ชาวด็นี่เจ้ามืนี้เนาะเอากินมับอกที่เราไปจ้างเหรอสี่แกะ

เอาตัวนึ่งตัวพอเล้อโอเคันเอาตัวนึงของไกเลยทุกคนเจลเามีหรือไม่เจก็ได้ษี่เออถ้ามีเจลคืี่พ่อเรา่มบ่มดเบ่มดแล้วแหละพวานกินกนเรงเรือกินแต่ว่าเขาไม่งพ่อเบิ้งเบิ้งบบอละ เขาเอางเท่าไรเนาราจึงจะคำนวณได้เนาะหนึ่งสองสามน่สามอไก็้ขึ้นสามองาคกัง้อนทอเนาะปลาทุกทุกคนอาหาร มไก่นาปุ้มจิกเอาด้จิกเอาแล้วแซ่บรับ้าอันนี้แล้วมีมีอันนี้ลน้ซ้ต้มไก่มันอันนี้ต้มไก่มันมันซเนาะมันซด

เราจะไปทางไหนพอมันมีสองเส้างบกหาหลงนึงได้มันเนี่ยก็ยากหลงไหมหรอมาบุวานไม่หลงอยากพ้อเมื่อยทุกคนก็ผู้โดยหลงไปฮอนสากิโลเมตรเปเราไปยังบ้นเมเลยสมมตรเอ่ยไปเอไปทางใดอ้โหละเดินเี่ยเย้องอ่อยเลยไปทางัอาาเนาะแสนมงน้าเลยเนาะ

ได้แล้วอันกินเอาจองเสร็นไหมครับทุกคนเนาะก็่ือว่าสำเร็จเป็นทีเรียบร้อยอ๋อเดูต่อมาได้เลยเราะมันซ้อมกันโดดได้เป็นทีเกียบร้อยนะไอ้ดำบ้าเลาข่าน้ตมาเอาแน่นอนอือทำไหมการเนาะตอนนี้เขากันจะกินข้าวยืดเป็นทีเรียบร้อยเนาะโอ้โ่วยยืดหนับสำลากเลยมาดีอีกคับเป็นมือหนึ่งที่ว่าได้กินอาหารดีอีกทุกคน จะตุ๋ยอีกแล้วบะนี้ึงจะตุ๋ย,ยอีกแล้วอ,อขี่รถขี่รถมาหูซึกว่าแบบจ่อยต้องหน่อยหูซึกได้ก่อนอ๋อแต่ความจริงน,น้นากเข้นโบมือได้สั่งขี่รถล้า,าอีกหดเลยแขี่รถมือได้เป็นลอยลอยลูกเาอดกินเข่าด้อดมือคามันเอากินเฟอร์แล้วมันบางเทืีเขาก็ไปเคล็ดน,นอกกันนะมันมันพวกนีเข่าแอ้เขากินแล้วกิ<ม>นเฟอร์แล้วก็หูซึ้งว่าเริ่มจ่อยไปนั่นนึงยากกินเข่าอันนี้ว่าตอนขี่รถแล้วลมมันแห้งก็ ลมมันพัดไขมันไปเทเลนท์น้อยเทเลนน้อยเทเลนท์น้อยวิธีวิธีรูดไขมันของคู่ <statistically> ้อยของเฮาแบบไข่ไข่ก no ็พักคอนหน่อยคือตื่นมากอะเจ็ดแปดโมงที่กะกินข้าวกินน้ำก็เริ่มออกเดินทางแล้ววางมือกับแปดโมงเก้าโมงจึงหอนมอนพักกว่าสิอาบน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วกับสิบเอ็ดสิบสองโมงหมด ่าเป็นบางมือเราทุกทุกมือทุกมือเนาะอันด็กแกออกบานนาเนาะนำกินข้าวกินทา่เก้าโมงสิบโมงแล้วก็ยังกินข้าวกินข้าวกินข้ากินข้าวกินาน้ํวกาน้วกน้ากินขาวกน้กนินข้กินข้าวกิน้กินข้วกินข้าวกิน้าว้วก็ากิน้าวกินทาิน้งวก้วกนาน้น้ก็นข้า้านขกินข้ากิกินินอนนนี้้ตอบคอมเมนต์เลย เพราะว่าต้องขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคือคือดังเที่ยวม้วนกันเนาะเอาแบบเดินทางมือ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 นะแล้วก็มือแรกมากกว่าพอดที่พักก็คือจังดำเบาลาเบาเนาะฮอดแล้วก็ตัดคลิปตัดอย่างจนนัดหนึ่งม้วนก็มีนะกับพวได้ท่านตอบคอมเมนต์เนาะกาต้องขอโทษขออภัยน้วทุกคนเนาะขอโทษเนี่ยกตอบคอมเมนต์เนี่กาสำหรับอาหารเศร้าคานี้เนาะทุกคนเนาะ ย้ายไปย้าไปมุดโกอยู่ดีๆโดนมาทำไมชินแล้วที่พูดทำไมว่าพินมาได้ที่นั่งมาทันเลยไก่สำราญนาเข่าคันนี่นะเป็นข่าวเศร้าแนเนาะก็คืออ่านี่ผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนเนาะอันเพิ่นโ่งเงินมาให้มาเออลูกอันให้เฮาอันมาเลี้ยงเอาเข่าทีมงานเนาะทุกคนก็คือทางซีนูมซีสหายเฮานั่นแหละกัพากันมากินข้าวเศร้าก็คือทาง พอจันทรอนแล้วก็แม่ยูรีอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะเพิ่นส่งมาหาแสนกีฟทุกคนตม่กี้เรากินมืเทะตอนเช้าคำว่าอะไรเราจะเป็นคนจ่เนาะจ่ใจแต่พูดชื้อนะเาเล่าสองแสนปลานี่หนะประมาณสองสองแสนลาแล้วก็ซื้ออันอันกินเอาเดินทางอีกตัวนี้ก็แสนปลาเนาะเพว่ก็ปเระมาณเกือบเกือบสี่แสนหรือว่าสามแสนปลาเนาะเดียวอาไปอะไรอเดี๋ยวเอาไปอะไรามลังเต็มขวานเลยเพิ่มเ่มมาเดียวในขวาเละว่า คนกันเองทั้งนั้นทุกคนน้องกาเขาก็เลยอ่าซื้อกินน้ำกันนั่นได้เขาก็กินยูน้ำกันทันไยเนาะทุกมืองทุกมืองทุเมืองอะไรแชร์กันอ่าอ่าเงินที่เหลือเขาก็จะไปซื้อน้ำซื้อในกินเข่าอีกต่อไปทุกคนเดี๋ยวเขาไปไล่กันการสำหรับคราบนี้ก็โอ้โหดีเมื่อนี้กินของดีมืดอเนาะอาหารสวายก็มีต้มไก่เนี่ยทุกคนคู่โดยเจ้ามันอยากกินนทำมาเลยอยากกินนทำมาเลยอันแต่ไก่เราก็ต้องรักกระบาทเลยไม่หนึ่งลงทางอีกแหละ ขันจิโรกทางแล้วใช้สารลดคูคิ้วแกนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบลังขอบใจเด้อทั้งพอจันทร์ทอนแล้วก็โรบัวน้องพอเนาะออสเตรเลียขอออสเตรเลียออสเตรเลียนะอันเดียวกันนะออสเตรเลียกับออสเตรเลียกับออสเตรเลียการเจ้าพ่เศษเดียวเลยก็คอยเพิ่นจงอยู่ดีไม่แห้งเนาะฝาสะจักโลกไฟกระเจ็บแล้วก็คอยเพิ่งลำลุ้ยขึ้นไปกว่าเก่าหอวเท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะอคูคิ้วมิยังเบาเป็นพิเศษกับเพิ่นบ่ สำหรับพวกเขากะบ,บุ๊มมียังไลน้น้องฉีดต่อปุญแทนคุณบรรดาพอบรรดาแม่เอฟซีทีเบิร์กเลยกะบรรดาอ่าโดยเฉพาะคลิปนี้ก็คือเป็นพออยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะนที่เพิ่นได้อ่าเลี้ยงเขาเลี้ยงนาพวกเขาก็เข,า,ขาหายทานอยู่ดีมีซุกยู่ดีมีแหงเนาะลำเลยซุกกระเพาะลำเลยกันทองได้พอได้เนาะอาดัมมาแล้วก็ขอขอบพระขอบใจเนาะน้ำทางพอจันท์ทอนแล้วก็แม่ยูริเนาะจากทางอุตส่ารียเนาะขอบพระขอบใจหลายๆจำับ เขามือนี่คือโอ้กินอิ่มหนำสำน้าลายเนาะคอยพึ่อยูดีมีแห้งเนาะบว่าสิคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใดก็คอยได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะครูดอยไม่ยังคือกันเนาะก็ขอให้พอจันทร์กับแมยุลีเนาะจงยูดีมีแห้งแล้วก็ทั้งร่ำรวยทั้งเงินค้ำแล้วก็ทั้งสุขภาพเนาะสิ่งที่ว่าเพื่อนในเฮ้าในมือนี่ก็ให้เพื่อนได้ขึ้นในตัวหน้าเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าเลยเนาะมีสิ่งนี้เนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเทาก็จะได้ออกเดินทางต่อทุกคนพอตอนนี้อยู่ที่ซ้ำหนึ่งนะทุกคนจะออกเดินทางไปเมืองแอดเนาะเมืองแอดเมืองแอดก่อนหรือเมืองเชียงคอก่อนถ้าไปทางเมืองแอดกับไปหอดเมืองแอดก่อนเนีหกสิบสองลักแต่ว่าทางบุกคอยโอเคพอปอนใดคือทางเขามาถ้าไปทางเมียงไซเนี่ยดีประสานแต่ว่าลอยลอยไปโลลอยไปลักกันแล้วแต่เทา เรวเขาคอยพิจารณาน้ำกันทีกอ่เนาะการสำหรับคลิปน like ี้เข้าขอตัวแล้วลาไปก่อนทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดีสบาสบายดี